这么近啊！
มึงกูมีจะเล่าเดี๋ยววันนี้จะพามาดูพิธีการสู่ขอแบบคนจีนกันนะสำหรับคนที่อยากมีอาตี๋เป็นแฟนของตัวเองหรือว่าจะแต่งงานกับคนจีนนะอันนี้ดูไว้เป็นแนวทางได้เลยนะเริ่มด้วยงานแต่งของเพื่อนที่จัดในช่วงหน้าหนาวได้จะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวครั้งแรกนะงานนี้หนาวมากโอ้โหใส่เสื้อก็บางๆและก่อนที่จะถึงหน้าบ้านเจ้าสาวนะก็จะมีการจุดประทัดแบบเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมากเป็ดแถวนั้นร้องโห่ดังเวอร์ซึ่งเมื่อเข้าไปถึงหน้าประตูห้องเจ้าสาวแล้วก็จะมีการแบบว่าใส่อั่งเปาเข้าไปใต้ประตูนะก็คือแบบว่าใส่เงินเข้าไปเยอะๆเลยถ้าเกิดว่าข้างในพอใจเมื่อไหร่เขาก็จะเปิดประตูมาเหมือนกับบ้านเรากั้นประตูเงินประตูทองเมื่อเข้าไปข้างในได้แล้วก็จะมีเกมแบบเล็กๆน้อยๆแบบเป็นการลองใจเจ้าบ่าวว่าแบบเจ้าบ่าวรักเจ้าสาวจริงหรือเปล่ามีความอดทนจริงหรือเปล่าก็จะมีค่ะแบบให้ลุกนั่งเอยอะไรเอยซึ่งแน่นอนค่ะว่าเพื่อนเจ้าบ่าวก็ต้องทำด้วยกูหัวเข่าเคล็ดเลยวันนั้นซึ่งเกมนั้นก็คือมีหลายเกมมากกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครสรรหาประมาณ1ชั่วโมงกูจะเล่นเกมเสร็จแต่น้องชายเจ้าบ่าวหล่อมากอันนี้เดี๋ยวไว้รีวิวมึงกูถ่ายไว้แล้วส่วนอีเกมนี้ก็คือนานมากเอาจริงๆใช้เวลาเกือบ20 นาทีอ่ะก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าหลับตาคลำตัวอักษรซึ่งตัวอักษรจีนแค่เขียนก็ยากอยู่แล้วอันนี้ให้คลำมึงแล้วก็แบบว่าเรียงเป็นตัวอักษรแบบว่าให้เป็นคำที่ถูกต้องมึงกูจะ crazy เมื่อเล่นเกมทายใจเสร็จไปแล้วก็จะมีพิธีการสวมรองเท้าให้ฝั่งเจ้าสาวก็คือจะเป็นการแบบแสดงความรักนะแบบว่าจะดูแลเป็นอย่างดี feel เนี้ยก็คือแบบว่าจะดูแลแบบว่าจะไม่ให้ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะซึ่งแน่นอนว่าฝั่งผู้ชายเนี่ยทำเองตลอดผู้หญิงก็คือแบบอยู่สบายๆเลยเจ้าหญิงมากมั้งเมื่อหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็คือจะมีการเมาท์มอยหอยสังแบบว่าพอเป็นพิธีนะกับฝั่งเจ้าสาวแต่ว่าก็คือแบบว่าโอ๊ยตายแล้วน้องชายเจ้าสาวละสายตาไม่ได้เลยจริงๆมึงดูดิไอ้เต้าแว่นคนนี้มึงกูรักมากเอาจริงๆกูแบบว่าอยากจะดิวมากเลยเอาจริงๆหล่อมากเป็นสเปคของกูเลยจริงๆคนแบบนี้ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศก็คือเอามาฝากทุกคนนะก็คือแบบว่าหลังจากพิธีสู่ขอเสร็จสิ้นก็คือแบบว่าเมาท์มอยกันแบบคนปกติเนื่องจากแบบเขาก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วไงถึงจะมาแต่งงานเนาะไม่ใช่แบบคลุมถุงชนเหมือนสมัยโบราณ
Go。
刚才我妈包里。
我那个包呢？还有点关系。
哎，你不是一个包不够，他要等是吧？在路上。
ต่อจากนั้นก็จะเป็นพิธีล่ำลาที่แบบว่าให้เจ้าสาวกอดกับพ่อกับแม่ที่แบบว่าล่ำลาจะแบบไม่สามารถอยู่ดูแลปฏิบัติพ่อแม่ได้แล้วก็คือจะต้องไปดูแลปฏิบัติสามีแทนซึ่งสามีก็คือแบบบ้านไม่อยู่ไกลตรงนั้นเลยก็คือสามารถขี่จักรยานปั่นจักรยานมาถึงแต่ก็แบบว่ามันก็เป็นพิธีไงที่แบบว่าเหมือน feel แบบไปไกลมากเหมือนว่าไปแต่งงานอยู่ออสเตรเลียประมาณนั้นนะซึ่งคุณแม่ก็คือร้องไห้จริงก็คือร้องไห้แบบจริงจังมากเนื่องจากแบบว่าลูกสาวได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็ได้ออกเรือไม่รู้ว่าคุณแม่ดีใจหรือเสียใจหมดห่วงสักทีนะคุณแม่เนาะและปิดท้ายด้วยการกินบัวลอยและเป็นพิธีดื่มชาเป็นครั้งสุดท้ายที่แบบว่าได้กินกับแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันมีทุกคนแบบเป็นสักขีพยานว่าสองคนได้เป็นคู่รักกันแล้วหลังจากนั้นก็ให้น้องชายแบกเจ้าสาวขึ้นรถเพื่อไปแต่งตัวใหม่แล้วก็แบบว่าใส่ชุดสีขาวเข้าพิธีวิวาห์กันอีกรอบหนึ่งก็คือแบบว่าจัดอยู่นี่ประมาณแบบ feel แบบศาลาประชาคมกลางหมู่บ้านแบบว่าเป็นแบบว่าให้ทุกคนแบบมากินแบบงานเลี้ยงกันอะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบว่าจบแล้วพิธีสู่ขอเมื่อตอนเช้านะซึ่งกูตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตี 3เลยจะบ้าตายส่วนนี้ก็คือจะเป็นภาพเจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าบ่าวเนื่องจากเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกับเรามากๆก็คือแบบคบกันตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งเลยก็คือแบบเราได้ทุนไปเรียนที่ประเทศจีนไงบอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่แบบรักมากสุดๆ